มา
เครื่องได้ อาทิตย์กว่านี่ละ ลูกมันเกี่ยว7,500นำลูกไส้
ไปเด้อเอาละราคาใหม่ละ
ลูกไส้ให้6,000
ไปเอาละ
ขายว่าได้ไอ้
พามาเบิ่งอันบรรยากาศซื้อขาย
กันเนี่ยเนาะว่ะ
งัวตลาดโคกเจริญพี่น้อง เสาร์วันอังคาร
บ่ได้ห้องบอกกันว่าเจ้าอยู่เพียงอยู่บ่ยิ้มอยู่ปากข้าง
ทั้งแม่ทั้งลูก
เพิ่นกำลังต่อรองซื้อขายกันอยู่พี่น้อง
เจ้าหาตัวดำบ่หนีเด้
แม่น
นั่นไปขายแม่มันไหนว่าไอ้ลูก
เดี๋ยวตัวละ17,500นี่ ครับ
นี่ได้ตัวละ17
ดีนะ อยู่นะ
ห้อยดำเราสิต่ออยู่เนาะ ฮะถึกอยู่บ่
เออก็เหมือน
ถึกของถึกบ่มื้อนี่
ว่าเอางัวมา ท่านให้เขา
ว้า
เอาไปเถอะตัวแม่เอารถ
ห้อยดำขายของถึกเพิ่นว่ามื้อนี้
ขายลูกมันได้แล้ว
บ่โอ้ นี่เพิ่นกำลังตัวละ17
โอ้ยประธานหนีไป
ยัง ต่อรองกันอยู่
นั่นน่ะมีเงินลอย
ไป
สิมา
โอ้ยไก่
ไก่เรื่องอะไร
ใส่ละตะเกียว
ไก่ผู้ใดว่าเอาข่อยถือว่าข่อยให้ถือ ฮะ เดือนแล้ว ข่อยบ่ได้ให้กินไล่เด้
เพิ่นให้15แล้วเพิ่นจะได้17ตัวละ17
เอาขามันนี่สินะ
ขาก็บ่เป็นหยัง
ทกบ่ทก
บอยย่างมามันทุกย่างไปหั่น
เอาต่อขาทก
ประกันครับ
ประกันเลย
ประกัน
เขาย่านแต่มันโทก
ครับ
พวกไปเลี้ยง
แต่เสื่องแล้วแม่มันเสื่องแล้ว
แม่ก็เสื่องเรียบร้อย
เอาเบิ่งคักๆแต่ว่าผมเลี้ยงหลายมือแล้วงัว บ่เป็นหยัง ผมเสีย7,500ลูกก็7,500
17,500เพิ่นอยากได้ เพิ่นต่อรองกันอยู่พี่น้องซื้อขายกันในตลาดนี่ละ ซื้อสิได้กันอยู่ดอก แม่สาว เกษตรกรเพิ่นก็มาหาเลาะซื้ออยู่ ฟังพี่ก็ แม่ลูกฟังพี่ก็งัวกัน งัวแดง ฟังนี่เป็นงัวเนื้อพี่น้อง พูนรถเขาเจ้ามายัดเอางัวเนื้อ เสาหนึ่งเสาละ เป็น10พุ่นเด้ แถวนี้งัวเนื้อ โรงเสือดเพิ่นสิมารับเอาตลอดที่แถวนี้พี่น้อง ฟังทั้งผีงัวเหลี้ยงงัวงามงัวแดง หัวหลุน พี่น้องทำผิดซะก่อนเขาเจ้าหา แม่ลูกลูกแม่ยังดีเป็นงัวเลี้ยงเนาะ ลูกจักตัวแล้ว
ลูกตัวสองครับ
เพิ่นว่าลูกสองตัว
ตัวเมียรับประกันตำหนิ
ลูกผู้แม่อย่างดีตำหนิบ่มีเพิ่นว่า แม่มันนี่สมอีกไป
ยังครับต้องว่างครับ
เพิ่นว่าแม่ท้องว่าง
แต่ว่าขึ้นได้แต่มันเอาไปคือรอบสมแล้วครับ
แม่นี่สูงเท่าไหร่ฮึ
ก็140บวกลบดูครับ
เพิ่นว่า104เพิ่นว่าพี่น้อง เปิดไว้เท่าไหร่ราคาเพิ่น
45ครับ
45,000
ครับผม
ราคาเพิ่นเปิดไว้ 45,000ต่อรองได้ส่งบ่นี่
ราคาต่อรองได้ ส่งครับส่
จักโลละส่ง
งในเขตเท่าส่งฟรีครับคุยราคากันได้
โอ้ส่งเขตแถวเฮานี่เนาะ
ครับผม
100โลลงมานี่บ่รู้จังได
ครับผมครับครับ
เพิ่นว่า100โลลงมานี่ส่งฟรีพี่น้องราคาเปิด45เนาะ
ครับผม
ต่อรองได้มีจักตัวนี่
ว่าอีกนะครับ
มีอีกแม่นึงเนาะ
แม่ม่านครับ
โอ้นี่แม่ม่านพี่น้อง
งัวแม่ม่านครับ
มันได้มาลูกมาจักตัวเลยแม่นี่
ลูกสองข้าครับ
เพิ่นว่าลูกสองข้าอยู่ในท้องนี่ล่ะ ลูกสอง สูงเท่าไรแม่เพิ่น
140บวกลบครับ
104พี่น้องบวกลบมันได้ลูกจักตัวแล้วพัน
ลูกสองครับ
ลูกสองตัวพันแล้วพี่น้อง แม่มันนี่สมบ้านหรือสมพ
สมพอคุ้มสูงครับ
อฝูงเนาะ ได้ประกันท้องบ่นี่
ประกันท้อง 100% ครับ
เพิ่นประกันท้องให้100%พี่น้องพร้อมส่งเนาะ
ครับพร้อมส่งครับ
ราคาเปิดไว้
35ครับ
35,000พี่น้องราคาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามเอาเลยพี่น้องเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
061
061
165
แล้วก็
165
165
8786
8786ห้อยกุ้งห้อยต้อยเนาะ ทางอำเภอสว่างพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาพี่น้องโทรมาอยู่เนาะ
มีหนึ่งเอาอีกปัน
แม่สาวหน่อย
สาวน้อย
สาวหน่อยพี่น้อง ลูกบ้านๆนี่ลูกพอดีอยู่
โอ้ลูกพอไม่มีน้ำเสียลูกหลอดได้ลูกหลอด
ลูกหลอดเนาะ
ลูกหลอดหมดตัวแต่มันลูก
ลูกหลอด
ถาม
เนาะ
แต่มันลูกตัวไหนบ่ได้ถาม
เท่าใดเลยราคามันเปิดไว้
23
เปิดไว้23,000
23,000
23,000พี่น้องแต่ว่าเป็นงัวหน่อยอนาคตไกลอยู่เนาะ
น้อยน้อยอนาคตยังว่า แข้งขาดี
เพิ่นว่า 20,000 อันแม่ผู้เดียวพูด
ไว้อ้วนอย่างเดียวก็ แม่พุ่น30,000เอาไปพุ่นแม่พุ่นบัด
โอ้แม่นี่แม่นางคือกันเนาะ
แม่นางน้อย30,000พุ่น
แม่นางสมไปแม่นี่ยังน้อยอยู่เนาะ นั่น
เขียวว่าท่านลนอยู่
ยังบ่โลนอยู่เขียว
งัวปีไปแรกนี่ล่ะ
เพิ่นว่างัวปีกว่าๆแล้ว
ที่ยืนมองงาม
เนาะ ยืนยังงามด้วยล่ะ
ไม่รู้
เนาะ สูงเด้เนาะความสูงเนาะสูงเท่าไหร่
40อยู่ที่เท่าไหร่
อ๋อ100เกือบ104ลูกบ้านๆเฮานี่ลูกพันธุ์ดีอยู่
ลูกพันดี
ลูกพอดีอยู่เนาะ
ถามหลอดลูกหลอดหลอด
เพิ่นว่าลูกหลอดอยู่พี่น้อง
เขาเยี่ยมขัง
เนาะ
เยี่ยมขัง
นี่พี่น้องมาเบิ่ง ฟังเลยพี่น้อง
งัวตะมาเมื่อวานนี้งัวตัวนี้
ราคาเท่าไรเปิดไว้
30,000 30,000เพียงๆเลย
เปิดไว้30,000เพียงเนาะ ราคา30,000ใบพี่น้องราคาต่อรองอ่ะแม่ลูกของเขาบ่นี่
เออแม่ลูกนี่ก็แม่นเอาอีนี่ก่อนนี่อยู่ใกล้
โอ้เอาอีนี่ก่อนอีนี่เนาะอีอันสีจำปานี่เนาะ
อีเลี้ยงนี่ จะป่าใหญ่แล้วอ้วนใหญ่กว่าเก่า
โอ้ใหญ่อ้วนมันไม่ลูกบ่คืออ้วนดีแท้ จกเบิ่งละไป
มันมาตั้งขึ้นบ่จกแล้วบ่มี
จกบ่มีเนาะ
สมเลย
พี่น้องเพิ่นว่าสมเอา
แต่ว่าเขาว่าบ่มันงัวมันขึ้นแล้ว
โอ้ขึ้นแล้ว
จกแล้วขึ้นแล้วบ่อนผม
แต่ว่ากำลังสดชื่นเนาะกำลังอันนั้นพี่น้องโอ้ยใหญ่ได้สูง104พุ่นเด้เนาะ
มันได้กินอิ่ม อ้วนก็ดีเตียวอยู่ได้งัวตัว
สีจำปาบ่ห้องนั่นหรือสีเหลือง
เออสีจำปาเขาว่าสีจำปา
มันได้ลูกจักตัวแล้ว
สีเหลืองจำปาตัวสองทั้งหน้าเขานี่ละ
โอ้นี่เนาะลูกสองเนาะเนาะ
อ้วนขึ้นบ่ได้น้อย
ราคาเพิ่นอยู่เท่าไหร่ล่ะเปิดไป
32,000
32,000ราคาฮอดเฮือนบ่ราคาอยู่นี่
ฮอดเฮือนก็ได้ครับบ่อยู่ไกลไปส่ง
เนาะหันวาง100โลลงมาฮอดเฮือนเนาะ
เออ
เพิ่นว่าราคา32,000นี่ส่งถึงที่พี่น้อง
100 โลส่งฟรี
100โลส่งฟรี แต่สิลดได้อีกอยู่ตัว
รถได้โยงบ่ได้หลาย
บ่หลายเนาะนี่พี่น้อง32
คันไปส่งพร้อม
ส่งฟ้องรถบ่ได้หลายเพิ่นว่าพี่น้องอันแม่นี่เด้
แม่นี่29
เศร้าเก่าแม่นางเนาะ
แม่นางน้อย
แม่นางหน่อยพี่น้อง
นี่จะได้ล่างขี้ออกอยู่
แม่สาวหน่อย ลูกหยังลูกหยังนี่ คือลูกตัวไหนนี่พ่อมัน
บ่ได้ถามเขา
บ่ได้ถามพ่อเพิ่นเนาะ
มาว่านี่ว่าถึงมาจากขอนแก่น
นี่พี่น้อง
มันเนี่ยไปขอนแก่นนี่ว่าสองตัว
เท่าใดราคาเพิ่นเปิดเลย
29
โอ้29,000
จะกี่ได้เท่าไรเดี๋ยวมูซื้อ
ราคาต่อได้เนาะห้องไว้ซื้อเนาะ
โตฟ้ากันไป25
อันนี้29,000เพิ่นว่าพี่น้องราคามาต่อเอา อันนี้ก็สีแดงคือกันแม่นางคือกัน
25เป็น25
เศร้าหาพี่น้องราคา25,000อันนี้ลูกหยังตัวนี้ เพิ่นว่าราคา25,000งัวแดงดีอยู่ งัวแดง
25
เศร้าหาเนาะ สูง135เลยพี่น้อง อันแม่ลูกนี่เด้บัดนี่ แม่ลูกนี่ลูกจักโตแล้ว จักโตแล้วลูกป่ะนี่
ตัวสามในท้อง
โอ้ลูกสามสมแม่ก็สมละ
แม่ลูกมันไอ้ลูกน้ำ
โอ้อะไรลูกมันขึ้นด้วยเหรอลูกแม่บ่
ลูกแม่
อ๋อลูกแม่แน่ ลูกสามในท้อง โอ้ลูกแม่ หอยลูกกำลังตึงขึ้นตัวนี้แม่ เท่าไรล่ะปอราคาเพิ่นห้องไว้67พี่น้อง67,000มันงัวใหญ่เด้ ว่ามันงัวหน่อยเด้ ราคา67ราคาต่อรองเลย ของห้อยฟ้วน เบอร์เพิ่นเบอร์ใดล่ะเบอร์เพิ่น จำได้บ่ฮะ
บ่จำ
บ่จักเบอร์เพิ่นเอาเบอร์ห้อยปอก็ได้พี่น้องทีมงานเดียวกัน
092
0ยังก็
092
092
540
540
6725
6725เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้องมาต่อรองเอานี่ห้องห้อยปอ เป็น ว่าแม่เลี้ยงลูกแม่ลูกลูกแม่อย่างดีพี่น้อง ราคาสอบถามต่อรองเบิ่งโลดพี่น้องต่อรองกันอยู่ งัวเนื้อพี่น้อง เพิ่นมาเหมาเลย งัวเนื้อ เจ้าของเขียงเนี่ยแล้วเขาเจ้า มา ฟังนี่แม่ลูก100 200 300เขาเจ้าซื้อ กันนะพี่น้องข้างนี้
อันนี้ว่ามาไกลเด้อซอยกัน
เพิ่น ซื้อขายกันแล้วพี่น้อง เพิ่นเหมาออกไปแล้ว แม่ลูก
กินนมตับตับเดี๋ยว
โอ้แม่งัวแม่ลูกลูกแรกเลยเนาะ
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกพี่น้องป้าดหางมันไหม งัวมาหางเงาหางเงาเด้
ใกล้ไป
พุ่นน่ะพี่น้อง
หางลามหางเล็ก
หางลามหางเลึกหางเงา
หกหาง
งัวแดงกกหางบางไง ลูกแม่หรือลูกเถิกล่ะ
ลูกตัวแม่ครับท้องแรก
ลูกแม่ย่างดีพี่น้อง
ลูกแรกลูกแม่
งัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อสำหรับงัวเลี้ยงบ่แม่นงัวเนื้อเด้นี่ลูก เพิ่งออกพี่น้อง สูงเท่าไรความสูง
สูง140กว่าครับ
104เพิ่นว่าพี่น้อง
กว่า
ราคาเท่าใดราคาเพิ่นเปิด
ราคาเปิดไว้เพื่อต่อเพื่อรองกับ39ครับ
39เนาะเพิ่นว่าเพื่อตัวร่องพี่น้องราคาต่อรองเลย 39ส่งกันเนาะ
เพื่อรองเพื่อคุยราคาหมองใกล้หมองไกลก็ส่งได้ ครับ
จักโลละส่งนี่
ก็แถวเขตอำเภอใกล้เคียงนี่แหละครับ
โอ้แถวของโคนสว่างนี่เนาะ
ทางโพ้นสว่างว่านอนวาลิต
โคนสว่างว่านอนวาลิตนี่แหละพี่น้อง
ตะกร้าแถวนี้แหละครับ
บ่เกิน50โลนี่ก็ส่งได้เนาะ
ส่งนี่นาที50 70เปอร์ส่งได้
อ๋อส่งยังส่งได้อยู่พี่น้อง ราคาอยู่ที่
39ครับ
39นะของห้อยใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์
090
090
340
340
7721ครับ
7721เนาะมาโคมเดียวเนาะ
มาคมเดียวนี่ครับฝากถึงอันซุ้มอันที่คนสั่งไว้แน่ครับ
มาโคมเดียวพี่น้อง บ่
มีคนสั่งอยู่แต่ว่าอันนั่นได้มาแล้วของแกให้เขามาเบิ่งเอาโลดมา
โอ้เพิ่นว่าผู้ใดสั่งว่าห้อยใหญ่ไว้
เทียบดู เห็นในคลิปในหยังไป
เพิ่นได้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่า
ว่าท้องแรกลูกแม่
งัวทองเพิ่นสั่งไว้เขามาเบิ่งเอาพี่น้องมาเบิ่งตัวเป็นๆมันโลด
ก็คือได้กันไป
ผู้ใดมาก่อนได้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวเลี้ยงเด้
งัวเลี้ยง
เป็นตาเลี้ยงอยู่พี่น้องนี่
หางหนา
นี่พี่น้องราคามาคุยกันพี่น้อง
หางเลือกหางใหญ่
ผู้ใดได้สั่งงัวเพิ่นไว้เขามาเบิ่งเอาย่านพื้นมาเอาก่อนน่ะนะพี่น้อง เขาเจ้าต่อรองกันอยู่ งัวเถิกหน่อยพี่น้อง เขาเจ้าก็ต้องต่อ ฟังนี่เขาเจ้าก็ต่อกันอยู่
500บ่ให้มาให้300 ได้ขายดีแล้วตัวดีกว่าหาบน้ำขายเด้อ ได้หลายเลยนะพี่ ดีกว่าหาบน้ำขายเด้อ
ลูกจักตัวแล้ว
ลูกว่า3-4 ตัวแล้วบ่
นี่เนาะ เพิ่นว่าลูก3-4เลยดิ ลูกแม่บ่
ลูกเถิกลูกเถิก
ลูกตัวผู้พี่น้อง ลูกผู้ แม่ลูกหลายไปได้ราคาเพิ่นเปิดไว้
23,500
เพิ่นว่าแม่ลูกนี่เพิ่นเปิดพี่น้องราคาเปิดไว้23,500เนาะ ราคาต่อได้พี่น้องส่งบ่
ครับ ลองน้ำมันนี่ส่งอยู่
ส่งเลาะเฮานี่50โลนี่บ่
วางนี่ล่ะ
โอ้ส่งวัง ส่งวัง50โลนี่เนาะ
ก็ไปอยู่กันได้แล้ว
ของห้อยทุยเนาะ
ครับ
เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
090
090
334
334
7133
7433พี่น้อง
71
โอ้ย71บ่
ครับ
7 7133ด้วยพี่น้องเนาะอันแม่นั่นแม่นบ่แม่นั่น
เนี่ยของพ่อใหญ่น่ะ
บ่ของเฮามีซ้ำนี่เนาะ นี่พี่น้องห้อยทุยมีซ้ำนี่แหละผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อมื้อวันอังคารเพิ่นเปิด2มื้อ เพิ่นซื้อขายงัวควายกันพี่น้องงัวกัน
ไปจะเมื่อนี่
บ่จะไปซื้อผมก่อน
300 300 300นั่นล่ะ
แต่ยันแต่ยัน
เออ
คือ
รูปไปรูป300
1,100 1,100เลย
พันได้มื้อได้
บ่คิดเลย อันจำนี่ก็มาสิขายแล้วก็ปล่อยโลดไปแล้วโลด
ไปปล่อย
300
เขาไปยังซื้อ15,000ผลเมื่อวานนี่
11,300
ขายแม่ซื้อโลละ10 บาทให้เขาไปสั่งเพิ่มอีกวันนี่ จักแล้วไปตากเขาไปจะตากเขาไปขายข้ามจะพันสองพันเราขายงัวไป
เดี๋ยวตากเขาไปขายลูกเฮ็ดแล้ว
อย่าขาย
ไปมาสั่งใส่กันแล้ว
จะตาก
ตากเครื่องนึงมันสีดิบไปเลยสีดิบก็ไล่300 ตากลุดลง300
ตาก โอ้
โอ้ย
แทนที่สิตากสิได้เพิ่มบ่แม่น
เฮาคาเตะเฮาเนี่ยบาทบ่ได้จักบาท
คันซื้อน้ำพ่อค้าก็พยายามสอบถามเขาเจ้าดีๆเนี่ยนะ เฮาอย่า ว่ามันงัวแล้วซื้อรถบ่แม่นเด้ มันมีปัญหาแค่กับมันมีมดลูกออกแน่ ขาถกขาถอนแน่มันแล้วหลายอย่างอยู่เลย สอบถามกันเวลาซื้อเวลาขายเขาต้อง ประกาศกันเด้กับพ่อค้า สัญญากันดีๆเด้แต่ว่าสัญญาล่ะ ยามมันผิดมาแล้วเอาคืนยากพี่น้อง ฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้อง
แยกลูกออกไป
โอ้
แยกลูกออกมือวันเสาร์นะครับลูกพริกแดง
งัวแยกลูกไปเนาะ
แม่นครับพี่น้องสิซื้อไปเลี้ยงบ่ผิดหวังครับตัวนี้นะ
เป็นงัวเลี้ยงเนาะ
ผมเปิดไว้39เนี่ยครับ
39,000พี่น้อง
ครับพี่น้องยังสนใจก็สอบถามนะครับ
โอ้
แต่ว่าผมแยกลูกออกไปแม่จะสมใน2 เดือนครับพี่น้อง
แม่นี่สมแล้วเอาน่ะคือหามเอานะห้อยเจ๊
คนขายไป12,000 1,200
น้อยๆสักซื้อบ่เดี๋ยวนี้
ครับซื้อ2,200
โอ้ยมันจะได้กินนมใส่บ่นี่
ว่าได้กินแล้วไปหันตัว
ว้าย ราคา30เท่าไหร่ก็
39ครับราคา
39,000ราคาเปิดไปพี่น้องตัวนี้
พี่น้องโทรสอบถามนะครับส่งคือเขานะครับพี่น้องเด้อ
เขาสมยังละไว้
สมลูก68ครับ
ลูก68พี่น้อง
สมตู่นะครับพี่น้องเด้อ
สมตัวนี่ติดอยู่เนาะ
ติดแล้วนะครับแต่ก้อนสมลูกพริกแดงผมขายลูกไปแล้วครับไม่ใบไม่หลอดครับตัวนั้นนะครับ
แต่ว่าบัดนี้สมตัวไว้
ตัวนี้ผมทับตัวไว้สมลูก68
สูงเท่าไหร่
สูง140กว่าอยู่ครับ
140บวกๆราคา39,000
39,000ครับพี่น้อง
ราคานี่พร้อมส่งเนาะ
ครับพร้อมส่งครับ
อันนี้เด้บัดนี้
ตัวนี้แม่ม่านครับ
โอ้นี่ม่านเนาะ
4 เดือนกว่าครับตัวนี้
ม่านยังใบ
ม่านลูก31ครับ
KF เนาะ
ลูกครับผม
เพิ่นว่าม่าน KF 31ไว้
ผม31ไว้ครับผม ตัวนี้เปิดไป
มันได้ลูกมาจากตัวเราไปนี่
ว่าสาวนะครับท้องแรกครับ
เพิ่นว่าเป็นงัวสาวทองแรก
ครับผมว่าสาวท้องแรกครับ
สูงเท่าใด
สูง140ครับ
เพิ่นว่าสูง140พี่น้อง
ข้อดำหูดำดีครับผม
คอขา
เรียบเรียบดีครับผม
ตำนี้บ่มีเนาะ
ตำนี้บ่มีครับ
ตำนี้บ่มีพี่น้อง
บ่มีครับผม
ทางประกันตำนี้
ประกันตำนี้ให้นะครับพี่น้อง
ท้องกับประกันเรียบร้อย
ประกันเรียบร้อย
ราคาเท่าไหร่ก็
ราคาเปิดไป29,000 บาทครับ
29,000ราคาต่อได้
ราคาเปิดนะครับผม
พร้อมส่งยังต่อได้อีกพี่น้องของหอยท่ม
เบอร์ติดต่อ
เบอร์ติดต่อเบอร์
088ครับ
088
534
534
0046ครับ
0046ด้วยพี่น้องนะ
พี่น้องก็โทรสอบถามนะครับเพื่อสนใจนะครับส่ง100
โทรมา
โลส่งฟรีครับ
โทรมาสอบถามพี่น้อง 100 โลส่งฟรีมีปัญหาคืนกันคืนกันได้
คืนกันได้ครับ
สัญญากันไว้พี่น้อง
ให้ยากครับ
บ่ต้องให้ยาก
ก็ยังหรอกครับผม
เงินบ่ต้องจ่ายไปจ่ายจ่ายอยู่บ้านโลด
ทางครับ
จ่ายปลายทางเลย
จ่ายหน้าทางครับบ่มีปัญหาครับจ่ายเฮียนเขาเลยครับ
จ่ายเฮียนรอดรับงัวเลย
ส่งให้เด้อมากตัวนี้ต่อรองราคาทั้งโทรศัพท์แล้วก็ส่งเลยครับพี่น้อง
ส่งถึงที่เลยเงินรับปลายทางพี่น้อง
เงินรับปลายทางครับพี่น้อง
ผู้ใดสนใจโทรมา
ง่ายๆชั่วๆบ่ต้องโอน
ห้อยไม้พี่น้องหัวลุนนี่ของห้อยไม้หัวลุนอย่างดีพี่น้องเอาโทรศัพท์อยู่ใส่เนาะบ่เนาะเดี๋ยวเด้อโทรศัพท์จะบาทก่อนเด้อ
น้องเมียบ่
เอาโทรศัพท์ไปดังอยู่ใส่บัดโอ้ย
สาวโทรมา
ฮัลโหลจ้า บ่ ครับ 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 ครับผม ครับผม ครับ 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 มาพี่น้องมาเบิ่งเงินของห้อยหมายซะก่อนพี่น้อง เมื่อกี้นี่เขาเจ้าโทรเขาว่า แม่ลูกเนาะ เนาะ ห้อยหมายเนาะ แม่ลูก ลูกจักตัวแล้ว ลูกแรกบ่
อันนี้ตัวที่สองมัน
โอ้ ลูกเลย ลูกตัวที่สอง แม่นี่สูง 104 บ่
แม่น
เนาะ
40 บวกอยู่ดอก
บวกบวกเนาะ ในท้องมีอีกบ่นี่
สมแล้วแต่ยังบ่ผ่านรอบ
โอ้ เพิ่นว่าสมเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สมโตนี่หรือสมพ่อพันธุ์
สมใบสมหลอดคือเก่า
ได้จักมื้อแล้ว
วันที่ 14 นี่ก็ผ่าน
โอ้ วันที่ 14 นี่ผ่านรอบพี่น้อง เพิ่งสมครั้งที่แรกบ่
แม่น
นี่พี่น้อง
ลูกมันเป็นลูก KF31
ลูกนี่ KF31
มีใบมีหลอดเบิด
มีใบเอกสารมีพี่น้อง ลูกบัก KF นี่ หลายปานใดเปิดไว้ราคาแม่ลูกนี่
เปิดไป 55,000
55 เนาะ เพิ่นว่าราคาเปิดไว้ 55 พี่น้อง ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เด้แม่นี่เด้
แม่นี่ก็แม่น
ลูกมีลูกบ่แม่นี่
แม่นี่มันได้ 3 เดือนกว่า
เพิ่นว่าแม่นี่ม่าน 3 เดือนแล้ว โอ้ แม่นี่มีใบเนาะ
ตรงนั้นก็มีแต่เอาอยู่ห้องรถคัน
โอ้ ในรถคันเอาไว้ อันนี้ละ
แต่ว่ามีรับประกันมีอยู่
รับประกันว่ามี อันนี้สมหยังอันนี้พ่อนี่ บักหยัง ปากกาเล็ดเนาะ 68
68 โอเค
ได้จักมื้อแล้วแม่นี่สม
ได้ 3 เดือนกว่าเลยเด้
โอ้ 3 เดือน ตั้งแต่วัน
สมแต่กรกฎา
กรกฎาคมพี่น้อง แต่ว่าหั้นบ่ได้ตรวจท้อง
ทันได้ตรวจ
แต่ว่าประกันให้อยู่
แม่น รับประกันให้อยู่
เพิ่นว่าประกันให้ เพราะว่าเพิ่น
เข้าเดือนที่ 4 แล้ว
4 เดือนแล้วนี่พี่น้อง
เดือน 4 บ่ได้
เป็นงัวลูกแรกบ่
ลูกสองคาท้อง
เพิ่นว่าลูกที่สองคาท้องพี่น้อง แม่นี่สูง 104 ประมาณนี้เนาะ
104 อยู่ดอก
4 พี่น้อง ลูกสองคาท้อง ราคาที่
เปิดไป 35
เพิ่นว่าเปิด 35 พี่น้อง ราคาเปิดไว้ 35 เด้อพี่น้อง มาอีกแม่นี่แม่ลูกคือกันพี่น้อง นี่แม่ลูก แม่ลูก ลูกแม่ยังดีบ่ ลูกผู้พี่น้อง หัวหลุนเบิดเนาะ โอ้ งัวคอกนี่หัวหลุนเบิดเด้อพี่น้อง ลูกจักตัวแล้วนี่
ลูกสามคาท้อง
โอ้ ลูกตัวที่สามคาท้องพี่น้อง สามคาท้อง ลูกผู้เนาะ ลูกตัวผู้พี่น้อง
ตัวนี้สมผ่านรอบแล้ว
โอ้ ผ่านเรียบร้อยแล้ว
สมใบสมหลอดคือกัน
มีใบหลอด สมผ่านรอบ
ลูกตัวไหนเขาโทรมาหาอีกก็ได้
เนาะ จังโทรมาเช็คมาเบิ่งพี่น้อง
ตัวนั้นเขาสมเก้าไก่ ตัวนี้บักยังบ่สิติงยัง
โอ้ อันนี้สมเก้าไก่ไว้ อันนี้ แต่ว่าสมผ่านรอบแล้ว
แต่ว่าผ่านรอบแล้วตัวนี้
เปิดเท่าไหร่ราคาเปิด
อันนี้เปิดไป 45,000
45 45ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อห้อยไม้เนาะเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
081
081
055
055
9630
9630ห้อยไม้ทางบ้านดุงพี่น้อง
ถามว่าสมก็ได้ท่านก็มาบอกถามไปก็ได้
อันอยากสมบ่แน่ใจก็โทรมาสอบถามใหม่พี่น้องโทรมาสอบถามใหม่ได้เพิ่น
มีใบหลอดก็ตัว
เพิ่นมีสมใบเบิดอยู่แต่ว่าเพิ่นนั่นบ่ได้เอาใบลงมานำ
ลูกมันเป็นลูกมันก็บอกแล้วเป็นที่ตามนี้มันก็ตัว
เนาะ
สองตัว
โอ้ลูกเคเบิดเด้อพี่น้องเด้อสองตัวนี่
มาน้อยกับเทพด้วยกัน
นั่นก็เทพนี่ก็เทพพี่น้องแต่ลูกตัวผู้
ที่ใบมีสามลูกตัว
ครับผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง เปิด2 มื้อเด้อพี่น้องเด้อ2 มื้อวัน เสาร์วันอังคารพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตลาดนี่ละมาเบิ่งคนซื้อขายกันครับเข้ามาเบิ่งพอได้เบิ่งราคา ว่าช่วงนี้ราคางัวราคาควายมัน <laughs> ราคางัวราคาควายมันเป็นจังได ช่วงนี้พี่น้องสถานการณ์ บางทีเขาอยากซื้ออยากขายอยู่เฮือนพอได้เทียบราคาพี่น้องเกษตรกร พอวิมลก็พามาทุกเช้าแล้วพี่น้องใครผู้ใดอยากติดตามรับชมก็ รับชมได้ทุกเช้าเริ่มไลฟ์สดประมาณ 6:30พี่น้อง 6:30ไลฟ์สดตลอดพี่น้องช่วงนี้ไลฟ์สดตลอด ค่อยติดตาม พอมีมันไปเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามไปถ้าผู้ใดเข้ามาบ่ทันพี่น้องเข้ามาบ่ทันเบิ่งไลฟ์สด กลับไปเบิ่งย้อนหลังได้พี่น้องเบิ่งย้อนหลังหรือไปเบิ่งในทางช่องก็ได้ช่อง YouTube ไปเบิ่งทางช่อง YouTube นี่อาจจะตัดต่อสั้นลงพี่น้องกระชับขึ้นกว่าเก่าบ่ได้ใช้เวลาโดน ก็ช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่พี่น้องผู้ใดเข้าไปติดตาม ก็เป็นช่องเกษตรช่องงัวควายนี่แหละพี่น้องพาพี่น้องเบิ่งงัวเบิ่งควาย เบิ่งราคาแน่พี่น้องก็ไปตรวจคอกไปเบิ่งคอกส้มฟาร์ม เบิ่งแนวทางการเลี้ยงแล้วก็ปลูกหญ้า อาชีพพี่น้องเบิ่งอาชีพเกษตรกรถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งเพราะให้เป็นแรงบันดาลใจให้พี่น้องเกษตรกรเป็นกำลังใจนำกันพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามาติดตามรับชม ทางช่องวิมลขอบคุณพ่อพี่น้องสปป.ลาวขอบคุณพี่น้องต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อคนไทยทำงานต่างประเทศพี่น้องคนไทยในเมืองไทยเฮานี่ละ ขอบคุณทุกคนก็สำหรับไลฟ์นี้มื้อนี้ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ